มาครับมาครับวันนี้ เดี๋ยวมาแกงเปรอะหน่อไม้ หน่อไม้สด อันนี้ในหม้อใส่พริกแกง น้ำตาล น้ำปลาร้า ยังเหลือแต่แป้งนัว สักน้อยหนึ่ง เราจะแกงแบบแกงด่วน หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้สดนะครับ คนชอบขมไม่ต้องต้ม ถ้าคนไม่ชอบขม ต้มซะก่อน แต่ผมชอบแบบนี้ ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวเดือดขึ้นมาปรุงรสเรียบร้อย เรียบง่ายๆ แต่หน่อไม้บางชนิดก็ไม่ขมนะ อันนี้เป็นกิมจู หน่อขึ้นใหม่ๆมันจะไม่ค่อยขมเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีความขมของหน่อไม้อยู่ น้ำปลาร้าคนไม่ชอบใส่ก็ไม่ต้องใส่เนาะใส่น้ำปลาเอา นี่ครับเล่นไม่ยาก เปิดไฟเลย ปิดฝาไว้ เดี๋ยวเดือดแล้วเดี๋ยวมาปรุงรสกัน เดือดแล้วดูกันสิ เดือดแล้วเหลือแป้งนัวใส่ลงไป ชิมดูก่อนเพราะเราใส่น้ำปลาร้าเข้าไป ถ้าไม่เค็มเราน้ำปลาเติม วันนี้มีแต่หน่อไม้ล้วนๆครับชะอมฟักทองบวบอะไรไม่มีครับ เพียวๆเลยหน่อไม้ ว่าแล้วจริงๆด้วย เติมน้ำปลาไม่ได้เลยจะเติมเค็มแน่นอน ใส่แป้งหวานลงไป สำหรับคนชอบหวานหน่อยๆนะถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ แค่นี้ก็อร่อยเหาะแล้วคุณผู้ชมครับ เป็นง่ายๆของผมอ่ะ เดี๋ยว จะได้น้ำยานางเหลือใส่เข้าไปอีก จะได้มัน กว่าจะปลูกขึ้นยานางอย่าไปทิ้ง เราจะเป๊ะ เดี๋ยวตีแป้งสักครู่กันไม่งั้นเดี๋ยวเป็นก้อน นี่กำลังเดือดใส่ลงไปเลยจู้ โอ้โหเอเล่เลยคุณผู้ชมทีเนี้ย แจ๋ว เยี่ยมเยี่ยม เบาไฟลงหน่อย เดี๋ยวแป้งจะไหม้ก้นหม้อ ไฟอ่อนๆถ้าเราใส่แป้งใส่ข้าวเบือลงไปแล้ว สมัยก่อนเขาเรียกข้าวเบือ ทีนี้เป็นแป้งข้าวเจ้าแล้วทันสมัยขึ้นมา สุดยอด นี่เลย สุดท้ายใส่เข้าไป ลูกโดด กับ ใบไม้ เราชอบใส่ใบอะไรใส่ได้หมดโหระพาแมงลักกะเพรา ขอให้มีเหอะ <laughs> ผมใส่หมดทุกอย่างอร่อยเหมือนเดิม เรียบร้อยคุณผู้ชมครับ โอ้ยเห็นปะเนาะคุณผู้ชมเนาะนู่นน่ะ เจ็บๆเลยมา ไปตักข้าวกินกัน